สำบายดีพี่น้อง พ่อใหญ่ยุทธมาเอากล้า
มันถอยได้อีกอยู่ นี่ว่าจะตัดออกบ่ไกลพุ่นละเฒ่า
เออ สุยตะปลายออกก็ไว้ให้ยายโลด เดี๋ยวเราไปจัดการ ได้จักมัด ได้จักมัด
แก่ 10 กว่ามัดนี่ล่ะจ้ะ มันยาก มันเข้า
เออ ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั่นล่ะ เอาถิ่มเถาะ แต่ขยะละนั่น <laughs> พี่ยุทธคือได้มาเอากล้าไกลแท้
โอ้ย ระยะทาง 200-300 กิโล
เอาเถาะเฒ่า เอาเถาะ
เอาหยัง
เอาขนกล้าขึ้น ฮ้อน <laughs> มือกล้องฮ้อน
ปูบ่ ปูผ้ายางบ่
บ่ แล้วแต่เจ้าล่ะวะ
จ้า จ้า
บ่พอก็บ่เป็นหยังดอก
อยู่ไส
แก้วไม้มูนี่กินน้ำ
น้ำแข็งก็บ่ได้เอา
โอ้ย ไปหาตอกมันกล้าอีกก่อน
เอามันสิเซาเย็นก่อน
โอ้ย เดี๋ยวไปหาตอกอีกก่อนไหม ฟังไว้หั่นละ เซาเย็นก็มีน้ำแข็ง
น้ำแข็งมีบ่อยู่กระติก จัด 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 เฒ่าจัด
จัดจะได้บ่ทันได้ปาดอยู่
ว่าต้องปาดก็ได้ ฮะ มีดอยู่ในถุงนั่นล่ะ ว่าเฒ่าน้ำยาว น้ำเลิกอยู่เด้อ อย่าไปปาดอันนั้นหลาย ให้ตามใจคุณยายลาวโลด ปาด มางามแท้กีบ หันหน้ามาพี้ อย่าหันดากมา <laughs> คุณยายว่าอย่าปาดปลายเด้อ
เพราะเราก็สิคิดว่ามันกล้าสั่นล่ะ
เราคิดว่ากล้าน้อยล่ะเนาะ
บ่น้อยเดี๋ยวมันกล้าใหญ่อยู่
<laughs> จับเลย จับเลย
เจ้าของเขาได้มาแล้ว เจ้าของเขา มาแต่สารคาม
<laughs> จับเลย
โอ้ย ได้ยินข่าวว่าเขาทั้งพี่เพิ่นเขาดี
เอางามติ
เขาดี เขางาม เขาเสียน เอาว่า
ได้เป็น
ว่าไปใส่แล้วมันสิเขาได้เขาห้อยเขาพันเพิ่นว่า
โอ้ แต่ลัก เพิ่นว่าลักจังหมันติ
แม่น
ของขลังหั่นลักจังหมันเนาะติ มันก็กีบงามเลยเนาะ
งาม งามอยู่นี่
ทำออกก็ดอกกีบ
แม่นบ่ อันนั้นตัดด้วยนะ ตุ๊กแกแท่นตัดไว้ด้วยนะเนี่ยตัดได้เท่าเดียวเนี่ยมึงรู้มันขึ้นนะ
อืม
ขนาดตัดซ้ำพี่เลยตัด พี่เด้ ตัดเพี้ย
ตัดแปะจำพุ่นละว่าติ
เพี้ย เออมันยังขึ้นเท่าเดียวเนี่ยขึ้นท่านมูเลยไหม
เอาพอลุงเจ้าสิขึ้นไปเลี้ยงบ่
เฮ้ยไปนี้ไปเลี้ยงมันที่เรามีของ ที่ได้มีดขอไปเลย เนี่ยว่าจะเอาอันผักเกษตรนี่ไป ใจห้องยังตัดแมนจำไปตัวนี้ไหม
พ่อลุงอย่าไปเอาจำเด้อ
อย่าตัดจำตัดอันเอาเพี้ยน้ำจังสิไปตัดไหม
เอาขึ้นมาอีกพ่อลุง
พี่ดิ
แม่น
เออจังสิไปตัดไหม
เออจังไปตัดไม้เอาไปย่างน้ำเบิ่งก่อนน้ำมันหลาย
ยังน้ำมึงก่อน
คุณยายเพิ่นนั่งโทรมาสั่งอย่าปาดใบเด้อเพิ่นว่า
นี่ยังอยากเบิ่ง
เพิ่นย้านนั่นน้ำย่างน้ำบ่ได้
โอ้ยเพิ่นสิคิดว่ากล้าน้อยละเท่า
มาถ่ายไปแล้วมึงไง มันเพียงเอวหมดตัวนี้ ผู้ใดว่าคือบ่หลกขาย หลกขายบ่โอ้ยขายบ่เป็นดอกให้พี่น้องไปกินดีกว่าเขาก็ขายใหญ่เขาน้ำไปเนาะ
แต่เนาะมันหลกง่ายเนาะเฮ้ยคือสิได้แต่ละมัด เนี่ยจังสิตายรวมพวกเพียงหัวเข่านี่
นั่นนั่นไง ที่เขาเย็นกวน
เอามาตัดมาแลกไข่เนาะน่ะ
พ่อ บอกน้องแนวกล้าไปก็ไม่ซื้อให้นั่นดอกพี่น้องกันนะให้กันไปกินไปเฮ็ด เอาโทรศัพท์เพียงเดียวเท่าละ
<laughs>
ที่กายมันบ่ได้เข้าตัวมึงเนี่ย มันทับกันไหมเนี่ยมึง
งามปวดติ
มันล้มทับกันบ่เป็นห่วง
มันล้มทับก็บ่ได้มันรีบแหละพ่อลุง รีบไปเลยล่ะ
มันหมุนแต่หัวปีแล้วด้วยนี่ มันใบด่างแล้วเด้พ่อลุง มันสิเริ่มใบนี่แล้วเด้มันงามโพด
จะว่าตัดบ่
โอ้ยตายจะปวดขาโอ้ย
ปันพี่ปันน้องไปกินบ่หน่อยได้นี่ไหม บ่สิเป็นแปรพันมัดหรอกสิ ที่เขามาหลกเอาเนี่ย ตะกี้ยันที่หลอกเลยดิ มาอยู่ไกลแม่นั่นเทีย
นี่ดิคันเจ้าถามนี่ตั้งแต่นี่ไปนี่นะ เขาลงเฮ็ดสองงานนี่ติวะ
สามให้สองสองไร
สามงานสองไร
สองไรสองไรนิด
แต่ว่าสามงานติ สามงานนะ
ๆเติมนั่นนะ
สามงานหน้า
มันก็กินบ่หมดดอกสองเท่า
โอ้ยบ่นั่นดอกเขา
พี่กายว่าได้ใส่ปุ๋ย
กินบ่เบิดดอก
สอบเลย พี่กายได้เขา25 สอบ25 ถุง ปีก่อนนั่นได้ใส่ปุ๋ยถุงหนึ่ง ได้ 30
มันใบงามมันก็ไปสิบ่ง่อย
บัดนี้เขาบ่ใส่ปุ๋ยเนี่ยกินบ่แซ่บเด้อ
เป็นหยังมันแข็งบ่
เจ้าก็เป็นจังได๋ มันสิซ้ำเฮาอั่น
ไม่ใส่ผงชูรสอีกบ่
เขาบ่ได้ผงชูรสติดวะ โอ้ยสารอาหาร ไปบ้านญี่ปุ่นมาแล้วบ่
ไม่ได้ไปวันนึงไปซื้ออันนี้ไปซื้อเครื่องดื่มนั่นดิ
ว่าแม่นะไปเล่นน้ำบักเซฟ
เทียบกับไปเล่นมันก็บ่ใครอยู่ใครให้เห็นหน้าเราก็เลยบ่ค่อยไปเอิ้นมัน มันมีแต่นอนเลย
จะเล่นไปใส่เอา
เขาน้องก็ว่าบ่ได้คือว่านี่เขา ตับเดียว พญาดาว ลูกพญาดาว ผู้คน
พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง